อยู่ด้านนี้เนี่ยจุดนั้นน่ะ Spray Lake เราจะขึ้นไป Spray Lake แล้วค่ะ ติดตามรับชมกันต่อนะคะ จะได้นะบรรยากาศ หมอกควันจากไฟป่าเยอะเกิน ตอนนี้กำลังจะถึง Spray Lake แล้วนะคะ จะพาฮันเตอร์ไป เล่นน้ำไม่ใช่ไปว่ายน้ำนะคะ ไปเล่นน้ำฮันเตอร์ว่ายน้ำไม่เป็น ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ หมดโค้งนี้ก็ใช่แล้วค่ะ Spray Lake Spray Lake เนี่ยป้าย Spray Lake ถึงแล้ว โอ้ น้ำมันลง camping ยังเข้าไปได้อยู่ ยัง camping ได้อยู่ ยังไม่ปิด ปกติเดือน September มันปิดละ เขาปรับปรุงใหม่ ฮันเตอร์ดีใจ ฮันเตอร์ดีใจจะได้เล่นน้ำแล้ว ฮันเตอร์จะได้เล่นน้ำแล้ว โอ้ยเสียดายภาพ มันเป็นหมอก มองเห็นภูเขาไม่ชัดเลย ที่เก่าเวลาเดิม ตรงนี้เคยมานอน ไอ้ โอ้ยอย่าวิ่ง <laughs> no ค่อยๆลงเอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย no ฮันเตอร์ ถ่ายมัน ถ่ายมันเหมือน ถ่ายมัน Campground ยังเปิดอยู่นะคะ มาดามติ้งคิดว่า นึกว่าเขาปิดละ ปกติวันที่ 7 กันยาวันสุดท้าย แต่ตอนนี้ยังมีคนมาแคมปิ้งได้อยู่ เขาปรับปรุงใหม่ค่ะ แต่ไม่ได้มาเลย เพราะว่า งานเยอะช่วงนี้ มีวันหยุดน้อย แค่วัน อาทิตย์วันเดียว ก็เลยพาฮันเตอร์มาเล่นน้ำ ฮันเตอร์ก็เล่นน้ำ ฮันเตอร์ชอบน้ำ สนุกไหมเตอร์ เอ้ย ผ้าพันคอก็ไปเอาออก เอ้ยไป Spray Lake นะคะ อยู่เมืองแคนมอร์ค่ะ รัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา วิวสวยไหม ดูลายหิน หน้าผา สวยมาก อ๋อ มีเครื่องบินอีก มีเครื่องบินมาบิน ปล่อยฮันเตอร์วิ่ง ไปแล้ว ไปละ ไปไกลละ มาฮันเตอร์ ฮันเตอร์กลับมาเร็ว เร็วเร็ว ฮันเตอร์ ฮันเตอร์อยู่ไหน ฮันเตอร์อยู่ไหน มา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  ไป มา ลงน้ำไหม ไป มา น้ำเย็นมาก ลงมา ลงมาเร็ว ลงมา ขยับมา ขยับมาเร็ว มาเร็ว กางเกงจะเปียก กางเกงจะเปียก ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ชอบเล่นน้ำ แต่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปของมาดามติ้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็จบการ <laughs> จบอะไรล่ะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับทริปเที่ยวแคนมอร์ แล้วก็ Spray Lakes ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่แบมต่อนะคะ แบมก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวตามมาดามติ้งไปอีกนะคะ เตอร์ร้องแบบนี้ร้องแบบมีความสุขใช่ไหม ร้องแบบนี้ร้องมีความสุข เตอร์มีความสุข ทางนี้เตอร์ ขึ้น ขึ้นไปนู่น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 รถ ขึ้น ไป